ร้านตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะครับ เราย้ายร้านจากสวนร้านต้นไม้มาสู่สวนร้านปลาแล้วนะ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ ช่างลูกตาลกำลังโดนกรรไกรให้กับน้องปอมเมอเรเนียนนะ เพื่อที่จะตัดเป็นทรง teddy bear เราตัดได้หมดทั้งงานกรรไกรและงานปัตเตอร์เลียนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ มีบริการรับส่งด้วย แต่รับส่งจะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์จะเปิดร้านปกติ แต่ไม่มีบริการรับส่งครับ
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，
แม่ข้างๆข้างๆพี่เต็มแม่ล็อกข้างๆไว้
能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵
น้องเฟน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要。